บทสวดพระคาถาประจำวันเกิดสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน เพื่อบูชาพระและเทพประจำวันเกิดของท่าน ให้บังเกิดเป็นสิริมงคลแก่ท่านทั้งหลายและครอบครัว พระประจำวัน พระปางอุ้มบาตรกำลังวัน 17 หากท่านใดได้ฟังและสวดเป็นประจำ จะนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ เมื่อท่านทั้งหลายสำรวมจิตจนพร้อมแล้ว ว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะ สัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะ สัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะ สัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะ สัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทาสัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทาสัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทาสัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทาสัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทาสัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทาสัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคทัง วิยยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพมันตาคะทัง วิยะยันนาเสติ วิสังโครัง เสสัญจามิ ปริสยัง อานักเขตตัมหิ สัพพัทธะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามเห และเมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังบทสวดมนต์พระคาถานี้จนครบ 17 จบตามกำลังวันที่เกิด ก็จะบังเกิดเป็นสิริมงคล มีโชคลาภ บารมี บุญหนุนนำ นำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายดี ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หากท่านใดแม้ไม่ได้เกิดในวันนี้ ก็สามารถฟังและสวดเป็นประจำได้ หรือจะฟังจนครบบทสวดประจำวันคาถาวันเกิดครบ 8 คาถา ก็เท่ากับมีคุณพระคุณเจ้าและเทพพยดาคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ